โอเคครับ ตอนนี้ 11:32 นาที วังกะแคมป์นะครับ มาได้นะ ก็เดี๋ยวเดินทางออก ข้างนอกไปปั๊มตราอุทยานแห่งชาติเขาแหลม กันก่อน ระยะทางประมาณ 35 กิโลครับ ตอนขากลับเราอาจจะถ่ายเป็นช่วงๆแล้วกันนะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คืนนี้เราตามแผนเราก็อาจจะไปนอนที่เมืองกาญอีกคืนนึง แล้วก็เก็บเที่ยวในตัวเมืองกาญนะครับ ความจริงสังขละนี้ก็ต้องมาประมาณ2คืนนะ แล้วก็ได้มีนั่งเรือออกไป ในเขื่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เมื่อคืนก็อากาศหนาวมาก ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ ก็ต้องขอตัวกลับก่อนละ ถือว่าเป็นสังขละคืนเดียว เนี่ยตรงนี้เมื่อวานระทึกกันมาก ทางค่อนข้างชันนะครับ อันนี้เมื่อวานชันลงนะ วันนี้ก็ชันขึ้น ไป ชันมาก ค่อยๆไปนะครับ เราไม่รีบ รถเสียเหรอ อ๋อ ก็ต้องมาช้าๆนะ ไม่งั้นรถไหล โอ้รถติดยาวเลย ชันยาวครับตรงนี้ รู้สึกตรงนี้อาจจะเป็นทางชันที่ยาวที่สุดเลยนะเส้นนี้ นอกนั้นก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงนะ ตรงนี้ลง ความชัน 8% พอน้ำมันเราไม่ได้เติมขากลับมานะครับ ความจริงมันก็มีปตท.อยู่ในสังขละด้วย อยู่สาขาหนึ่งนะ แต่ของเราพอครับน่าจะพอ ตอนนี้ 174 ของเราประมาณขับได้ประมาณ 300 กว่าๆวิ่งทริปก็ประมาณ 300 จุดปลอดภัยนะ ก็ถือว่าได้ เดี๋ยวเราออกไปแล้วก็ค่อยเติมนะครับ เพราะตอนนี้ยังครึ่งถังอยู่เอง เติมไปก็โอ้ชัน เติมไปก็ได้นิดเดียวครับ เราต้องถอดตัวช่วยบิดออกนะ เพราะว่าเราคุมรถไม่ค่อยได้ ถ้าใส่ตัวช่วยพักมือครับ กลัวว่าเดี๋ยวรถมันพุ่ง ค่อยไปใส่ตอนขับกลับบ้านแล้วกันนะครับ เราถอดออกแต่เมื่อวานแล้ว ตรงนี้ก็สะพานนะครับ วิวน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะ
I'll be honest, I dream about how we meet and everything just feels so right. All this time and you just feel like you still want me to. You still want me to. You still want me to.
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาแหลม พอมีกางเต็นท์ริมลำธารได้ด้วย วันนี้เราเข้าไปเอาตรา จะปั๊มตาอุทยานครับ ปั๊มที่นี่ได้เลยไหมครับ อ๋อครับ เท่าไหร่นะครับ 62อ๋อไม่เป็นไรครับ ครับขอบคุณมากครับ ได้มาแล้วครับตาเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ มันจอดถ่ายกับป้ายไม่ได้นะครับเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ถ่ายเป็นรูปมา ก็ไม่เป็นไร ตอนแรกก็กะว่าจะพัก แป๊บหนึ่งนะก็ไม่ได้พัก ตอนนี้หมวกบีบ ปวดอีกแล้ว เดินทางกันสักพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปพัก แวะน้ำตกก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเหมือนกัน ปวดหัวมาก พักรถแป๊บหนึ่ง น้ำตกเกริงกระเวีย เราพักแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกไปต่อไม่ได้เข้าไปที่น้ำตกนะ ก็เป็นน้ำตกที่เห็นเนี่ยแหละครับเนี่ย ตรงนี้ ก็น้ำตกเล็กๆนะครับก็เล่นน้ำได้ อ๋อมันเข้าทางนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร เราต้องรีบทำเวลา หิว ออกมาแยกที่ไปทองผาภูมิครับ อีตองปีล็อกอะนะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน มันใกล้กว่าสังขละนะครับ แต่เส้นทางนี้ไม่แน่ใจว่าจะโหด ยังไงนะ เอ้ยโอ้ยทราย ทุเรียนน่ะ ง่วงนอน เดี๋ยวต้องไปแวะปั๊มก่อนนะครับ เติมน้ำมัน ตอนนี้เหลือ3ขีด ของผมก็เติมตอนขาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ขากลับไม่ได้เติม แต่ข้างบนก็มีปตท. โอ้ยโอ้ย ผ่านอุทยานแห่งชาติไทรโยคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามแผนเราน่าจะไปแวะพักรถกันที่ น้ำตกไทรโยค ไทรโยคน้อย ที่สถานีรถไฟน้ำตกครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปสังขละรอบนี้ก็เหมือนไปสำรวจครับ ไปเซอร์เวย์นะ ก็มีโอกาสก็อยากจะมาอีก อาจจะเป็นรถทริปนานๆหน่อยนะครับ เพราะมันค่อนข้างไกลนะ รอบนี้มาคืนเดียวก็เหมือนว่าจะไม่คุ้ม แต่ว่าเราต้องเวลาจำกัดนะครับ เราก็ต้องเดินทางกลับออกมา ความจริงถ้าสัก2วัน 2คืนนะครับ กำลังดีนะ 2คืน3วัน พอถึงเมื่อวานก็มืดแล้ว ก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรนะครับ 33 กิโลครับถึงไทรโยคน้อย ตอนนี้บ่าย 2:30 นะครับ ได้อีกประมาณ 8 กิโลก็ถึงไทรโยคน้อย ไว้พักกันที่นั่นนะครับ ถึงแล้วมั้ง น้ำตกไทรโยคน้อย สถานีรถไฟน้ำตก Next station ใครโทรมา จอดตรงไหนวะ ขึ้นไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ อ๋อ อันนี้มีรถไฟ เป็นรถไฟสถานีรถไฟสถานีสุดท้ายนะ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ สถานีรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อย หรือสถานีรถไฟน้ำตกนะครับ เป็นสถานีรถไฟสุดท้ายของสายตะวันตกไหมเขาเรียกกาญจนบุรีอะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดู ไม่รู้ว่ามีจุดตรงไหนถ่ายรูปได้นะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ถึงแล้ว นี่ โอ้ คนขึ้นไปได้ด้วย แต่เราไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ ก็แค่นี้ ไปเราก็ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดินทางต่ออีก ตอนนี้บ่ายสาม บ่าย 2:55ครับ บ่ายสามนะ ตรงนู้นก็ลงไปเล่นน้ำได้นะ แต่ว่าเราไม่เล่นแล้ว โอเค มาแวะพัก แป๊บหนึ่ง ก็อันนี้ก็เดินทางออกกลับไป จุดบริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ รถจักรไอน้ำ 456 หมายเลข 702 ก็ไปถ่ายรูปที่น้ำตกแป๊บนึงนะ ก็พักคนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา กลับเข้าเมืองกาญนะ น่าจะพักที่ฮอปอินเหมือนเดิมนะครับ ห้องพักสบาย บริการดีนะ ปกติผมก็ชอบนอนฮอปอินถ้ามีนะ ว่าถ้ามี โอ้ย ลืม reset trip แป๊บนึง โอเค สวัสดีครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเป็นรถใหญ่มากกว่านะครับที่ทักทายกัน เมื่อกี้ก็ทักทายรถเล็กไปเขาก็ นิ่ง เงิบเลยครับ ไม่หรอก มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ เราก็อยากทักทาย เมื่อกี้ก็ตอนออกมาจากสังขละก็มี บีบแตรทัก รถใหญ่ไปเหมือนกัน เขาก็พยักหน้า มิตรภาพ สองล้อนะครับ